ขอชี้แจง3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของการ เข้ามาเป็นตำรวจนะครับ ในกรณีดังกล่าวนั้นข้าราชการตำรวจหญิง นะครับ ได้เข้ามาเป็นตำรวจอย่างไรนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่เลขานุการตำรวจแห่งชาติได้มีตำแหน่งว่างนะครับ ในระดับรองสารวัตร ที่จำเป็นต้องมาทำงานด้านพิธีการการประชุม หรือว่าสารบรรณนะครับ ก็ได้มีการ รับสมัครนะครับ ให้มีผู้ สมัครนะครับ โดยขออนุมัติตร.ในการสมัคร หลังจากมีการสมัครแล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์หรือวิธีการอื่นใด ตามคุณวุฒิที่ได้เปิดรับสมัคร แล้วก็ได้เข้ามาเป็น ข้าราชการตำรวจ แต่มีกฎเป็นตำรวจในลักษณะนี้จำเป็นที่จะต้องบรรจุเป็น10ตำรวจตรีก่อนนะครับ เมื่อผ่านการอบรมกส.จะได้ ยศร้อยตำรวจตรีนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะถือว่า เรา ได้ชี้แจงในเรื่องของการเข้ามานะครับ ในส่วนที่ ประเด็นในเรื่องของ เรื่องยศที่ได้เลื่อนเร็วนะครับ ในลักษณะของการเข้าตามคุณวุฒินะครับสำหรับคุณวุฒิปริญญาตรี ร้อยตำรวจตรีถึงร้อยตำรวจโทนะครับ ก็จะประมาณ1ปีนะครับ แล้วก็ร้อยตำรวจโทเป็นร้อยตำรวจเอก จะต้องครองยศ3ปีนะครับ ในส่วนและปริญญาเอกร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจโท ใช้เวลาประมาณ1ปี แล้วก็ ต่อไปครองยศอีก1ปีก็จะได้ร้อยตำรวจเอกครับ ก็ในกรณีของข้าราชการตำรวจหญิงดังกล่าว ได้เข้าอบรมกส.ร่วมกันกับเพื่อนประมาณ350คน310นายนั้นก็จะมีหลักเกณฑ์ ดังกล่าวนี้ได้ใช้เหมือนกันทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์ที่จะได้ยศ นะครับ เร็วกว่าใครต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ทุกๆคนนะครับ
สำหรับคุณเกณฑ์ที่มีการเปิดรับสมัครเลยไหมท่าน
ครับก็ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ได้เปิดรับสมัครนะครับ เป็นคุณวุฒิปริญญาโทครับ
ในส่วนของการรับสมัครของตำแหน่งของผู้กองดังกล่าวเนี่ยตรงนั้นมีการเปิดรับสมัครลักษณะยังไงรับกี่คนแล้วก็รับกี่คน อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นการ สำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติได้ขออนุมัติตร.ในการเปิดรับสมัครเข้ามาในช่วงนั้น4คน4นายนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการกำหนด ก็คือถ้าพูดภาษาง่ายๆ หน่วยใดๆของสำนักงานแห่งชาติ ที่อาจจะต้องการสเปคในส่วนที่ต้องการคนมาทำงาน ก็จะมีการกำหนดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยอยากได้คนที่จบอะไรมาทำงานด้านไหนก็จะเขียนสเปคเข้ามาโดยขออนุมัติจากตร.เมื่อตร.อนุมัติส่วนของสลก.ก็คือ เลขานุการตำรวจแห่งชาติก็จะไปดำเนินการสรรหาโดยที่มีการเปิดรับสมัครนะครับก็ใครที่มีคุณวุฒิตรงตามที่ได้เปิดไว้ก็จะมาสมัครแล้วค่อยมีการคัดเลือกต่อไปนะครับ
ผู้ขาดแคลนสำหรับตำแหน่งดังกล่าวใช่ไหมฮะ
คำว่าคงไม่พูดคำว่าขาดแคลนนะครับการเข้ามาเป็นตำรวจนั้นมีได้หลายหนทางนะครับมีตั้งแต่การสอบแข่งขัน มีตั้งแต่ทายาท มีตั้งแต่การโอนย้ายจากหน่วยราชการอื่นเข้ามาเป็น มีการคัดเลือกนะครับในส่วนของความขาดแคลนก็เป็นอีกหนึ่งที่สำนักงานแห่งชาติได้มีการ รับ บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นตำรวจเช่นในเรื่องของ นักวิทยาศาสตร์นะครับพิสูจน์หลักฐานหรือว่าสายงานต่างๆที่สามารถที่จะมาทดแทนในสิ่งที่เราขาดแคลนก็จะถือว่าเป็นวุฒิขาดแคลนครับ
โดยเฉพาะถามว่าด้วยความเคารพว่าเป็นวุฒิที่ขาดแคลนเลยนะคนเรียนนิเทศนะครับ
ไม่ผมเรียนแล้วครับว่าไม่ใช่ขาดแคลนครับเป็นความต้องการของหน่วยที่จะเขียนสเปคคนที่จะเข้ามาบรรจุรับราชการในระดับรองสารวัตรแต่ว่าในเรื่องจุดนี้ก็จะมีสเปคหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ที่ต้องการก็มีการเปิดรับสมัครให้คนที่มีคุณวุฒิครบแล้วก็มีหลักเกณฑ์ครบถ้วนได้เข้ามาสมัครตรงจุดนี้ก็จะถือว่า เป็นความต้องการของหน่วยเพื่อตอบสนองความต้องการของหน่วยนะครับ
ในส่วนหลัก
หลักสูตรกอสก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่จะให้บุคคลภายนอกที่เข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยได้มีการอบรม ในแต่ละปีก็จะมีประมาณ1รุ่นนะครับตั้งแต่300ถึง350นาย ซึ่งถ้าเกิดว่าในบางปีมีการรับสมัครจากบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นเหตุผลต่างๆก็คือการ สอบแข่งขันทายาทหรือว่า คัดเลือกแล้วก็โอนย้ายต่างๆมีจำนวนมากกว่าหลักสูตรก็จะทดไปเรียนในอีกปีหนึ่งนะครับปีถัดไปก็จะถือว่าก็เป็นวงรอบในการอบรมนะครับ
นอกเหนือจาก
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า หลักสูตรกอศเนี่ย ก็เป็นหลักสูตรที่ดีที่ทำให้ บุคคลภายนอกเนี่ยได้เข้ามาจากหลายภาคส่วนจากหลายเหตุผลจากหลายวิธีการเนี่ยเข้ามาเรียนด้วยกันเพื่อให้ซึมซับในเรื่องของ วิสัยทัศน์ความเป็นตำรวจและยุทธวิธีต่างๆเนี่ยให้เข้าใจลึกซึ้งบทบาทของตำรวจทุกๆอย่างแต่ในส่วนของแต่ละบุคคลเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมองแยกกันนะครับว่าเป็นบุคคลเป็นรายๆไปที่มีความประพฤติไม่เหมาะสมซึ่งที่ผ่านมาทั้งนั้นเนี่ย บุคคลที่ได้พูดถึงอยู่เนี่ยก็ได้มีการถูกตรวจสอบได้ดำเนินการทางวินัยบางคนก็ถูกไล่ออกปลดออกไปแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการเพิ่มหรือว่าระแวดระวังหรือทำให้หลักเกณฑ์เนี่ยสามารถที่จะเข้มแข็งขึ้นจนกระทั่งเราต้องสกรีนคนที่ต้องการเป็นตำรวจต้องการเป็นคนดีจริงๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในสำนักงานแห่งชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ
มองว่าในส่วน
ก็ไม่อยากให้เล็งเห็นถึงบางคนที่มีความประพฤติไม่เหมาะสมเพราะจุดนี้เนี่ยถึงอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะมีบางส่วนที่ไปข้องเกี่ยวในเรื่องของความประพฤติหรือการกระทำผิดต่างๆแต่ก็เราคงพร้อมที่จะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของหลักการหลักเกณฑ์ในเรื่องของ การรับสมัครเนี่ยให้ดูทันสมัยต่อสถานการณ์แล้วก็ สามารถที่จะเลือกคนที่เราต้องการแล้วก็อยู่กับสำนักงานแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความตั้งใจในอนาคตเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ